สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อเจาะลึกคำสอนที่น่าสนใจมากๆนะครับของหลวงปู่ดูลย์อตุโล
ค่ะ โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็การมองชีวิตตามความเป็นจริงอืมเพื่อให้เราพบกับความสงบภายใน
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดออกแก่นสำคัญ ข้อคิดดีๆ ที่อาจจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ
ค่ะหรืออาจจะช่วยจุดประกายมุมมองใหม่ๆ
ครับ
เกี่ยวกับการรับมือกับเอ่อความสุขความทุกข์ในชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ ประเด็นแรกที่หลวงปู่ท่านเน้นมากๆ ก็คือเรื่องพื้นฐานเลย การทำความดีกับการฟังธรรม ท่านสอนเรื่องนี้ไว้อย่างไงบ้างครับ
คือท่านชี้ชัดเลยนะคะว่าความดีเนี่ยเป็นเหมือนเงาตามตัวเราจริง ๆ
อือหือ
เป็นสิ่งเดียวเลยที่จะนำความสุขแท้ๆมาให้เราได้ ส่วนเรื่องการฟังธรรมให้ได้ผลดีเนี่ยท่านก็มีเทคนิคที่เอ่อน่าสนใจมาก
ครับ
ท่านสอนว่าเวลาฟังเนี่ยให้ตั้งจิตรับรู้อยู่กับปัจจุบันขณะพอ
ปัจจุบันขณะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องพยายามส่งใจไปคิดตามเนื้อหา หรือว่าเอ่อไปนึกถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องอนาคตอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ คือให้จดจ่ออยู่กับตอนนี้เลย เช่น รู้ลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสติ
ถูกต้องค่ะ หรือบางทีก็อยู่กับคำบริกรรม คือคำภาวนาสั้นๆ ที่เราท่องในใจ
เพื่อให้ใจมันเปิดรับธรรมะโดยตรง ไม่ผ่านความคิดปรุงแต่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือหัวใจหลักจริง ๆ ก็คือการฝึกสติ
สติความรู้ตัว
ใช่ค่ะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้ใจมันไหลเคลิ้มไปตามความคิด หรืออารมณ์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมา
พอมีสติรู้ทันปุ๊บ มันเหมือนเรามีเบรก
ใช่เลยค่ะ เหมือนมีเบรกทำให้เราเห็นสถานการณ์หรือปัญหา ได้กว้างขึ้น ชัดขึ้น ไม่ผลีผลาม ไม่ตีโพยตีพายไปก่อน
ครับครับ เข้าใจเลย ซึ่งการมีสตินี้เองก็น่าจะช่วยให้เราเห็นธรรมชาติของสุขทุกข์ได้ชัดขึ้นด้วย หลวงปู่ท่านอธิบายเรื่องนี้ที่เป็นหลักสำคัญเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ยังไงบ้างครับ
ท่านสอนให้เราเฝ้าดูใจเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วจะเห็นเลยว่า สุขทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยงแท้เลย เป็นอนิจจัง
อือฮึ
คือมันเกิดขึ้นแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตั้งอยู่แล้วก็หายไปเป็นเรื่องธรรมดามาก
ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราที่เรียกว่าอนัตตา
ๆ ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ของเราจริง ๆ ถ้าเราหมั่นสังเกตใจบ่อยๆนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ชัดเลย สุขมันอยู่ไม่นานหรอก ทุกข์ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมันก็ไป
ซึ่งความทุกข์ทางกายอันนี้มันก็เรื่องหนึ่งนะครับ
อาจจะเลี่ยงยาก
ใช่
ค่ะ เป็นสัจธรรม
แต่ไอ้ที่ทุกข์ใจนี่สิครับ
ใช่เหรอค่ะ
หลวงปู่บอกว่ามันเกิดจากที่เราไม่เข้าใจหรือว่าไปยึดมั่นถือมั่น
ใช่เลยค่ะ ทุกข์ใจเกิดจากตรงนี้เป๊ะๆเลย คือความไม่เข้าใจและการไปยึดไปเกาะมันไว้ ท่านถึงให้พิจารณาบ่อยๆว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเออแม้แต่ร่างกายเราเองหรือทรัพย์สมบัติเข้าของต่างๆ
ครับ
มันไม่ใช่ของเราอย่างถาวรเลยนะ พอตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เป็นของโลกหมด
พอคิดแบบนี้บ่อยๆ มันก็ช่วยคลายความยึดติด ความโลภลงได้
แน่นอนค่ะ ช่วยได้มากเลย มันลดความอยากได้อยากมีลงไปเยอะ
เข้าใจเลยครับ มันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการปล่อยวาง การลดละตัวตนที่ท่านเน้นเหมือนกัน เพราะเวลาในชีวิตเรามันก็น้อยลงทุกวัน
จริงค่ะ ท่านเตือนสติเสมอว่า เวลาเราเหลือน้อยนะ ควรใช้เวลาทำสิ่งที่มันมีประโยชน์สูงสุด ก็คือการปฏิบัติธรรม การฝึกฝนตัวเอง
ซึ่งก็คือการฝึกเพื่อลดความเห็นแก่ตัว เพราะอันนี้เป็นต้นตอของปัญหาเยอะเลย
ใช่ค่ะ ต้นตอของความขัดแย้ง การเบียดเบียนกัน มันมาจากความเห็นแก่ตัวนี่แหละ
มีคำเปรียบเทียบเรื่องการให้ทานที่ผมว่า เอ่อ ชัดเจนมาก ท่านบอกเหมือนเราบ้วนน้ำลายทิ้ง
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ คือให้แล้วให้เลย สละออกไปเลยจริง ๆ ไม่มีความรู้สึกเสียดาย หรือแบบว่าแอบหวังผลตอบแทนอะไรกลับมา
แบบนี้ถึงจะเป็นทานที่บริสุทธิ์จริง
ใช่ค่ะ เป็นการสละออกจริง ๆ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาก ท่านเรียกว่า นาทีทองก่อนนอน
ๆ นาทีทองยังไงครับ
คือช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่เราจะหลับไปนะคะ ให้ลองใช้เวลาตรงนั้น พิจารณาตามดูความคิด ดูอารมณ์ การเกิดขึ้นดับไปของอะไรต่างๆ ในใจเรา
อ๋อ เหมือนทบทวนสิ่งที่เกิดในใจ
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ แต่มันเป็นการตามดูเฉยๆ ไม่ต้องไปตัดสิน แค่เห็นการเกิดดับของมัน ซึ่งตรงนี้ท่านบอกว่าช่วยเพิ่มกำลังสติได้ดีมากๆเลย
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการฝึกสมาธิล่ะครับ หลายคนอาจจะติดภาพว่าต้องนั่งนิ่ง ๆ หลับตาเท่านั้น
ท่านอธิบายชัดนะคะว่าสมาธิจริง ๆ คือความตั้งมั่นของจิตใจ
ความตั้งมั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในทุกๆ อิริยาบถเลย ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตา แต่ว่า
ครับ
แต่การฝึกเบื้องต้น การนั่ง การกำหนดรู้ก็ยังจำเป็นอยู่ โดยเฉพาะการมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำอันเนี้ยสำคัญมากค่ะ
สำคัญยังไงครับ
ก็เพื่อไม่ให้เราหลงทาง โดยเฉพาะหลงไปกับสิ่งที่เรียกว่านิมิต
นิมิตพวกภาพแสงสีเสียงที่อาจจะเห็นตอนทำสมาธิ
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย มีกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นนิมิตเป็นพญานาค แล้วก็เกิดความยึดติดชอบใจมาก
อืมฮึแล้วหลวงปู่ท่านสอนให้รับมือยังไงครับ ถ้าเจอแบบนี้
ไม่ต้องหลงไปกับมัน สิ่งสำคัญคือให้หันกลับมาดูจิตตัวเองว่า เอ๊ะ ตอนนี้จิตเรากำลังหลงหรือเปล่า กำลังยึดติดอยู่ไหม
อ๋อ คือให้ดูที่จิตเป็นหลัก ไม่ใช่ที่ตัวนิมิต
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าสมาธิเป็นเหมือนเครื่องมือหรือฐาน แต่เป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกก็คือ วิปัสสนาหรือการเห็นแจ้ง
ใช่แล้วค่ะ วิปัสสนาคือการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างตามหลักไตรลักษณ์
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ค่ะ พอเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ คือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และมันไม่มีตัวตนแท้จริงเนี่ย พอเห็นซ้ำๆบ่อยๆ มันก็จะเกิดการปล่อยวางความยึดมั่นต่างๆ ไปได้เอง
เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็คือการเอาชนะกิเลสในใจเรานี่เอง
ที่สุดแล้วก็คือการเอาชนะใจตัวเองนี่แหละค่ะ
ครับ พอจะสรุปแก่นสำคัญจากคำสอนของหลวงปู่ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ได้ว่ายังไงบ้างครับ
เอ่อหลักๆเลยนะคะ ก็คือการต้องมีสติ รู้เท่าทันปัจจุบันขณะอยู่เสมอๆ
อันนี้สำคัญสุด
ใช่ค่ะ แล้วก็การทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งจริง ๆ ถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา รวมถึงสุขและทุกข์ด้วย และสุดท้ายคือการหมั่นฝึกฝนจิตใจ เพื่อค่อยๆคลอย ค่อยๆ ลดละความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนในอารมณ์ต่างๆ ลงไป
ซึ่งการฝึกแบบนี้แม้จะดูเอ่อสวนทางกับโลกปัจจุบันที่เน้นการหาความสุขจากภายนอก แข่งขันกันตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะ มันดูทวนกระแสมากๆ
แต่ผลลัพธ์มันกลับนำไปสู่ความสงบ ความเบาสบายทางใจได้อย่างแท้จริง แม้เราจะยังอยู่ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายก็ตาม
มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าคิดต่อนะคะ คือเรื่องที่ว่าการไม่ยึดติดเนี่ย บางทีมันอาจจะรวมไปถึงการไม่ยึดติดแม้กระทั่งเป้าหมายสูงสุดอย่างนิพพานด้วยซ้ำไป
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มีเรื่องเล่าว่าการที่พระอานนท์ท่านบรรลุธรรมได้ในที่สุด ก็เพราะท่านปล่อยวางความอยากที่จะบรรลุลงได้นั่นเอง คือบางทีการปล่อยวางความอยากแม้จะเป็นความอยากในสิ่งที่ดีที่สุด กลับเป็นหนทางให้เข้าถึงสิ่งนั้นได้
โอ้ น่าสนใจมากครับ มันทำให้เกิดคำถามทิ้งท้ายให้เราเราท่านๆ ลองกลับไปพิจารณาดูนะครับว่า แล้วในชีวิตเราตอนนี้เนี่ย มีอะไรบ้างที่เรากำลังยึด หรือกำลังอยากอย่างมากๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้
ค่ะ แล้วไอ้ความยึดความอยากนั้น มันอาจจะกำลังเป็นกำแพงขวางกั้นความสุขสงบที่แท้จริงของเราอยู่หรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ